สวัสดีนะครับผมดีเจหนุ่มเมืองเก่านะครับจากส่วนกลางอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับในขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการ KT Variety นะครับที่นำเสนอและก็เรามีการวัดผลในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับจากบริษัทซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่จะนำเข้ามาให้คำตอบสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องราวของน้ำหนักตัวนะครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกที่เรามีการทดสอบนะครับในการชั่งน้ำหนักก่อนที่จะทานและวันนี้คือเป็นวันแรกที่ผมทานดังนั้นก็คือเป็นการติดตามผลในวันที่2นะครับเมื่อวานนี้ผมชั่งน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 64.1 ส่วนน้องบัวหวายอยู่ที่ 19.9 นะครับและวันนี้เราจะมาติดตามผลดูว่าหลังจากที่ทานไปแล้ว1วันนะครับผมมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นคงที่หรือว่าลดลงอย่างไรนะครับขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับน้อง หลับแล้ว น้อง น้อง น้องอะไรครับ น้องอะไรฮะ น้องบูหวายนะครับวันนี้มาเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้น้ำหนักของน้องบูหวายอยู่ที่ 19.9 ผมอยู่ที่ 64.1 วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่ผมทานแล้ว1วันเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรซึ่งหลังจากที่ทานไปแล้ว1วันเนี่ยนะครับอาการโดยทั่วไปที่ผมรู้สึกได้และก็สัมผัสได้นะครับนั่นก็คือว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่าทานน้ำนะครับได้มากขึ้นจากกว่าปกตินะครับนั่นก็คือคอนเซ็ปต์ที่เรียกได้ว่าตรงจุดแล้วก็เป็นความต้องการจากบริษัทแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยว่าถ้าเราสามารถทานน้ำได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผิวพรรณนะครับแล้วก็ในเรื่องราวของการขับสารพิษเสริมเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นทำให้ผมทานน้ำได้เพิ่มขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารับประทานอาหารได้น้อยลงกว่าปกตินะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าทานข้าวเยอะ2จานนะครับบ้างบางครั้งก็มีเบิ้ลแถม2จานครึ่งบ้าง3จานครึ่งบ้างนะครับแล้วแต่อาหารวันไหนที่อร่อยนะครับแต่ทุกวันนี้คือมีความรู้สึกว่าทานข้าวได้ปกตินะครับคือ1จานและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าระบบขับถ่ายก็เป็นปกตินั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาติดตามผลเป็นวันที่2แล้วก็มาดูว่าน้ำหนักตัวของผมจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ ไหนแล้วน้องบัวหวายอยู่ไหนแล้ว
น้องบัว
เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
น้องบัว
วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าน้ำหนักตัวจากเมื่อวานนี้ 64.1 นะครับของผม แล้ววันนี้จะน้ำหนักตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คาดหวังนะครับอย่างที่หลายๆคนตั้งใจว่าอยากจะให้น้ำหนักตัวลดลงนะครับเรามาดูนะครับว่าวันนี้น้ำหนักตัวของผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 63.7 นะครับอยู่ที่
จุดหนึ่ง
63.7 นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของน้ำหนักของน้องบัวหวายนะครับเมื่อวานนี้อยู่ที่
จุด
19.9 วันนี้อยู่ที่ 20.2 นะครับแสดงว่า โดยชัดเจนเลยนะครับว่าน้ำหนักตัวที่เมื่อวานนี้ของผมอยู่ที่ 64.1 วันนี้ชั่งได้ 63.7 แสดงว่าน้ำหนักตัวลดลงไปอยู่ที่ 4 ขีด แล้วของน้องบัวหวายนะครับ 19.9 วันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 20.2 น้ำหนักตัวน้องบัวหวายเพิ่มขึ้นอยู่ 3 ขีด ของผมลดลงไปอยู่ประมาณ 4 ขีด ดังนั้น นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่า การทานผลิตภัณฑ์ KT New Plus ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจมากขึ้นว่า นี่คือชุดที่ 2 หลังจากที่ผมทาน ดังนั้นครับพรุ่งนี้อีก 1 วันในการติดตามผลและก็พรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับที่จะเป็นบทพิสูจน์นะครับไปสู่วันที่ 4 5 6 7 8 9 และวันสุดท้ายวันที่ 10 น้ำหนักตัวจะอยู่อย่างที่ผมตั้งใจหรือเปล่าก็คือ 60 กิโลนะครับโดยสุทธิตอนนี้อยู่ที่ 63.7 แล้วนะครับเหลือเพียงแค่อีก 3 กิโลกับ 7 ขีด ก็จะถึงเป้าหมายนะครับอย่างที่เราตั้งใจ ดังนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรายการขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในการดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพของท่านพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่กับรายการ KT Variety ครับขอบคุณครับ